ถ้าท่านใดเห็นคลิปวิดีโอนี้อยากจะมากราบไหว้หลวงปู่นะครับก็เรียนเชิญนะครับได้ทุกวันแต่ถ้าจะมาปัญหาที่จะมาให้หลวงปู่แก้ถามก็มาได้ทุกวันพระจีนเวลาก่อนเที่ยง นะครับ ถ้าที่นี่บอกว่าผมชื่อเฮียเหลียง นะครับ ชื่อจริงผมก็คือนายมั่นคงบุญยทรัพย์นะครับร่างทรงองค์ปัจจุบันปีนี้ร่างทรงอายุแปดสิบสี่แล้วครับ ทุกๆวันพระจีน เวลาประมาณเที่ยงทุกถามได้ทุกเรื่องนะฮะที่นี่เราจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น เวลาถ้าทรงมาองค์ท่านเสด็จมา มีกระบองอันหนึ่งเนี่ยหนักยี่สิบแปดกิโลท่านจะออกมาควงเลยตอนนั้นสร้างขึ้นมาสองอันอีกอันหนึ่งมันสูญหายไปอันนั้นมันหนักมากอันนั้น น้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลที่ห้าสิบกิโลทำจากเหล็ก อันนี้ทำจากทองเหลือง อันนี้ยี่สิบแปดกิโลผู้ผู้หญิงก็ไม่ให้ยกถ้าไปขออธิษฐานไหว้แล้วก็ลูบลูบแล้วก็ใส่หัว ถ้าเป็นผู้ชายเวลาท่านทรงมาบางทีท่านจะให้ยกออกมาแล้วท่านจะมาทำพิธีให้ ครับยี่สิบแปดกิโลครับอันนี้เป็นยันของท่านนะครับ
วันนี้เราสองคนนะคะอยู่ที่ดินแดงกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ มาที่ศาลเจ้าฉีเทียนเกงไต่เสี่ยฮุกโจ้ ซอยบุญชูศรีดินแดงนั่นเองค่ะ เป็นการเดินทางมาที่ศาลเจ้าฉีเทียนเกงเป็นครั้งแรกของเราสองคนนะคะ ด้วยความที่เจี๊ยบอยากรู้ว่ากระบอง ยี่สิบแปด กิโลเนี่ยเป็นอย่างไร พอมาถึงแล้วนะคะ ทุกครั้งเลยสิ่งแรกที่เราจะทำนั่นก็คือบอกกล่าวเทพยดาฟ้าดินนะคะ ถึงการมาถ่ายทำของเราค่ะ บอกกล่าวขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทพเจ้าต่างๆให้ท่านรับรู้ถึงเจตนาแล้วก็การทำความดีของเราค่ะ เพื่อเผยแผ่บารมีอากงไต่เสี่ยฮุกโจ้อากงเห้งเจียและอากงฉีเทียนต้าเซินทุกๆปางค่ะ วันนี้เราสองคนได้รับเกียรติความเมตตาจากเฮียเหลียงมาให้ความรู้ค่ะ
ที่นี่ตั้งอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบซอยบุญชูศรีถนนดินแดงนะครับ เขตพญาไท ศาลเจ้า ของเราที่นี่ก็คือคนจีนเขาเรียกว่าศาล ฉีเทียงเกงไต่เสี่ยหกโจ้ว เป็นหลวงองค์หลวงปู่เห้งเจีย ซึ่งศาลนี้สร้างมาได้ประมาณหกสิบเอ็ดปีแล้ว สร้างแล้วเสร็จนะครับแต่ถ้า ก่อนที่จะสร้างศาลนี้ องค์ท่านได้ประทับอยู่กับศาลแปะกงที่อยู่ท้ายซอย นะครับอยู่ที่นั่นประมาณ ห้าหก ปีแล้วถึงจะย้ายมาสร้างศาลที่นี่ โดยคนจีนกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นชาวประตูน้ำห้าหกท่านช่วยกัน มาสร้างศาล หลังนี้ขึ้นมานะ ซึ่งตอนนั้น แถวนี้ก็เป็นสวนผักสวน มะลิสวนอะไรเป็นสวนต่างๆอ่ะ ซึ่งเข้าออกเนี่ยลำบากมากเวลาหน้าฝนที ต้องลุยโคลนขึ้นมาเข้ามาครึ่งขานะแต่ว่าด้วยแรงศรัทธา ของ กลุ่มที่มาเริ่มต้นสร้างก็ สร้างสำเร็จลุล่วงมา จนกระทั่งเป็นศาล แล้วก็ มีการทรงเจ้าเมื่อก่อนนี้แรกๆจะมีทรงทุกวันเลยคนมา ถามท่านเยอะมากๆวันหนึ่งสามรอบบางทีทรงสามรอบหลังจากนั้นประมาณสามสิบปี องค์ร่างทรงแรกที่ทรงองค์นี้ ท่านเสียชีวิตไป ก็จะมีร่างทรงองค์ที่สองมา ร่างทรงองค์ที่สองมาทรงได้ประมาณสักสิบปี ก็เปลี่ยนมาเป็นร่างทรงองค์ที่สามซึ่งปัจจุบันทรงอยู่ นะฮะปัจจุบันเราจะทรงอยู่ ทุกๆวันพระจีน เวลาประมาณเที่ยง จะมีคนมาถามเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆทุกถามได้ทุกเรื่องนะฮะที่นี่เราจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น นะครับ เป็นการบริการแล้วแต่ทำบุญนะฮะ ร่างทรงองค์ปัจจุบันปีนี้ร่างทรงอายุแปดสิบสี่แล้วครับ ครับแปดสิบสี่แล้ว นะแต่ว่า เวลาถ้าทรงมาองค์ท่านเสด็จมา มีกระบองอันหนึ่งเนี่ยหนักยี่สิบแปดกิโลท่านจะออกมาควงเลย นะครับเมื่อวันเมื่อวันที่ห้าที่เชิญเจ้าท่านก็ยังมาแสดงอิทธิฤทธิ์นะฮะ นะครับแล้วที่นี่เราปีหนึ่งเดี๋ยวนี้จะมีงานสำคัญสำคัญอยู่สี่งาน นะงานแรกก็คืองานทิ้งกระจาด นะครับทิ้งกระจาดก็ประมาณเดือนไต่เสี่ยวโจ้เนี่ยหรือหลวงปู่เฮงเจียเนี่ย จะอยู่ที่ตรงวัดสำจีนอันนั้นเป็นที่เริ่มแรกขององค์ไต่เสี่ยวโจ้นั้นมาจากเมืองจีน แล้วทีนี้ ศาลต่างๆที่จะสร้างขึ้นมาใหม่เขาจะไปขอผงธูปจากที่นั่นมา เพื่อขยายเหมือนกับขยายสาขาออกมานะครับ แต่องค์ของหลวงปู่เพราะองค์หลวงปู่มีร่างเจ็ดสิบสองร่าง ก็มีผู้ที่เข้ามาบนประสบความสำเร็จจะซื้อขายที่จะ ซื้อบ้านหรือว่าจะ ให้เลือกวันมงคลให้หรือว่าอะไรเนี่ยทำได้หมดครับ นะฮะเวลาทรงมาถามได้เลยหลังขุดจีนสี่วันเราทางนี้ก็จะมีพิธีแบบว่าหลวงปู่จะแบบ ใครๆทำพิธีว่าให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกครอบครัวตลอดทั้งปี นะจะมีคนช่วงต้นปีเนี่ยจะมีคนคล้ายๆมาบางคนเขาเกิดปีชงมีอะไรเขาก็จะมาแก้ชงแก้อะไรแต่ที่นี่เราไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำทั้งนั้นแล้วแต่ทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะครับไม่มีเรียกร้องอะไรทั้งนั้นนะฮะจะถามหลวงปู่จะทำบุญก็ได้ไม่ทำก็ได้ที่นี่ไม่มีการบังคับนะครับ เพราะที่นี่เรามีคณะกรรมการอะไรเดือดร้อนกรรมการเขาช่วยๆกันองค์หลวงปู่ท่านก็มีอย่างเงี้ยท่านก็เมตตานะฮะใครจะมาหามาเอ่อ ให้ช่วยอะไรก็มาได้นะครับทุกๆวันพระจีนนะครับ จะเริ่มทรงเวลาประมาณเที่ยงนะครับจนกว่าคนจะถามหมดไม่มีกำหนดเวลาว่าจะถอนเมื่อไหร่ มีที่นี่เรามีคณะสวดมนต์ของเราเองทุกๆวันพระจีนก็จะมีคณะสวดมนต์จีนมาสวดของเราเองครับที่นี่เรายังมีกันมีเป็นสมาคมอ่ะมีกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับสมาชิกอย่างเงี้ย จะเป็นงานเอ่องานมงคลงานศพงานอะไรเราจะมีช่วยช่วยกันนะครับที่นี่มีคณะกงเต็กด้วยนะครับ แล้วก็มีสวดมนต์ ของเราก็สร้างไอ ตอนนั้นสร้างขึ้นมาสองอันอีกอันหนึ่งมันสูญหายไปอันนั้นมันหนักมากอันนั้น น้ำหนักประมาณห้าสิบกิโล นะฮะ
ทำทำจาก
ทำอันอันอันที่ห้าสิบกิโลทำจากเหล็ก อันนี้ทำจากทองเหลือง อันนี้ยี่สิบแปดกิโลอันนี้ก็หกสิบกว่าปีละ
เขามีวิธีการยกไหมคะหรือต้องขออธิษฐานหรือยังเขาไม่ให้
อ๋อผู้ผู้หญิงก็ไม่ให้ยกถ้าไปขออธิษฐานไหว้แล้วก็ลูบลูบแล้วก็ใส่หัว ถ้าเป็นผู้ชายเวลาท่านทรงมาบางทีท่านจะให้ยกออกมาแล้วท่านจะมาทำพิธีให้ ครับอันนี้จะเป็นกระบองของเอ่อกระบองวิเศษ ครับยี่สิบแปดกิโลครับ เวลาท่านท่านมาท่านจะออกไปข้างนอกแสดง พวงเลยครับ นะครับ องค์องค์ท่านนี่ก็ สร้างมาตั้งแต่สมัย เปิดศาลใหม่ๆครับ อันนี้เป็นปางที่ยังท่านยังไม่สำเร็จนะฮะยังเป็นปางบูอยู่นะครับตอนที่ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกับอาจารย์ ที่ชมพูทวีปนะครับ ถ้ายันอันนี้จะเป็นปางที่สำเร็จแล้วเป็นอรหันต์แล้ว ถ่ายได้นะครับอันนี้เป็นยันของท่านนะครับ นี่เป็นองค์ที่สำเร็จเป็นอรหันต์แล้ว แต่ยันนี้อันนี้ใบใบนี้เอาไปใช้ไม่ได้ต้องให้เวลาท่านทรงท่านจะลงอักขระให้ถึงจะใช้ได้ อ่าอันนี้เป็นโต๊ะเวลา เวลาประทับทรงมาแล้วจะนั่งโต๊ะทางนี้ อันนี้ก็สร้างมาประมาณสักห้าสิบปีแล้วตัวนี้ ที่สร้างมาทั้งหมดมีประมาณ เท่าที่ผมจำได้สี่รุ่นแค่นั้นเอง รุ่นหนึ่งเรารุ่นละ สร้าง มีสูงสุดเนี่ยห้าร้อยองค์ล่าสุดเนี่ยสร้างรุ่นของท่านพร้อมกับกระบองด้วยมีร้อยแปดองค์แล้วก็แจกจ่ายให้พวกกรรมการพวกลูกศิษย์ไปแค่นั้นเอง ไม่ได้ที่นี่เราไม่ได้หวัง ที่จะสร้างวัตถุมงคลมาเพื่อ เอ่อหาเงินนะครับบอกว่าผมชื่อเฮียเหลียง ผมเป็นเด็กเกิดที่นี่สมัยก่อนพ่อผมทำสวนอยู่ตรงข้างศาลเจ้านี่มาจากเมืองจีน ครับ ครับ เอ่อถ้าท่านใดเห็นคลิปวิดีโอนี้ อยากจะมากราบไหว้หลวงปู่ นะครับก็เรียนเชิญนะครับได้ทุกวันแต่ถ้าจะมา เอ่อมีปัญหาที่จะมาให้หลวงปู่แก้ถามก็มาได้ทุกวันพระจีนเวลาก่อนเที่ยง นะครับ
เดี๋ยวเรานะคะพาเดินขึ้นไปชมบริเวณชั้นสองค่ะ ที่ประดิษฐานนะคะ องค์เทพเจ้าต่างๆค่ะ ที่อยู่บนชั้นสองนั่นเอง และด้านบนนะคะยังประดิษฐานพระพุทธรูปที่เป็นต้นแบบนะคะในการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกของศาลเจ้าฉีเทียนเกงไต่เสี่ยวฮุกโจ้ดินแดงนั่นเองค่ะ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ประดิษฐานอายุราวประมาณ สี่สิบ กว่าปีค่ะ ท่านใดนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะที่มาไหว้องค์ไต่เสี่ยวฮุกโจ้หรือองค์หลวงปู่เห้งเจียที่ศาลฉีเทียนเกงไต่เสี่ยวฮุกโจ้ดินแดงแห่งนี้นะคะ อย่าลืมขึ้นมาไหว้ที่ชั้นสองด้วยนะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะ